สวัสดีค่ะ ครอบครัวลอยสนั่นค่ะมื้อนี้เพ็ญสิพามาเบิ่งหมักตองดองของเพ็ญที่ดองไว้14มื้อแล้วเนาะจ้าอันนี้เพ็ญสิดองในน้ำเกลือซื่อๆเนาะค่ะ ค่ะ วิธีการดองแบบนี้เนาะจ้ากะสิเฮ็ดให้บักตองของเฮาเก็บได้โดนเนาะค่ะมื้อนี้เพ็ญสิเอาออกมาแปรรูปอีกเนาะจ้า ค่ะตัวนี้เพ็ญจะเอามาแช่อิ่มค่ะการแช่อิ่มนี่ค่ะ เพ็ญกะ สิใส่เวลาแค่คืนเดียวเนาะค่ะ ค่ะนี่หน่วยบักตองที่เพ็ญดองไว้เนาะค่ะ ผิวของเขากะ ยังแบบมีความงามอยู่คือเก่าเนาะค่ะส่วนที่เป็นหน้าดำๆตรงนี้เนาะค่ะ ก็คือมันสิเป็นเวลาเฮาสอยลงจากต้นเนาะค่ะ มันก็ มีความแบบ กระแทกเนาะกระแทกดินเนาะค่ะ มันก็เลยมีความซ้ำแบบนี้ค่ะก็กินได้คือเก่าเนาะจ้ามันบ่แม่นเน่าเด้อค่ะจ้าจากนี้เพิ่นก็สิตักออกมาใส่ กะละมังไว้เลยค่ะ เพิ่นสิเอาไปใส่อิ่มเนาะค่ะ ค่ะสังเกตเบิ่งว่าตรงนี้มันสิมีฟองขาวๆแบบนี้เนาะค่ะ ฟองขาวๆแบบนี้ค่ะอันนี้ก็บ่แม่นเชื้อราเด้อจ้ามันเป็น เกลือเนาะค่ะ มันเป็นเกลือกับยางบักตองเนาะค่ะ พอเวลาเฮาดองสิเขาก็มีปฏิกิริยาเนาะค่ะ ออกมามันก็กลายเป็นฟองขาวๆแบบนี้เนาะค่ะ หลังจากนี้ค่ะ เพิ่นก็จะเอาบักตองไปล้างน้ำอีกค่ะ ก่อนเฮาสิมาเฮ็ดเนาะค่ะเฮาก็เอาไปล้างน้ำทำความสะอาดอีกก่อนเนาะจ้า ตัวนี้มันก็สิเป็นยางเนาะค่ะ สังเกตเบิ่งยางบักตองมันสิออกมาแบบนี้ค่ะ มื้อนี้เพิ่นสิแช่อิ่มแค่4หน่วยพอเนาะค่ะ ค่ะแบบนี้ก็เอาออกมาเฮ็ดกินทีละน้อยเนาะค่ะ ถ้าบ่อยากแช่อิ่มเนาะค่ะก็คือเฮาก็สามารถเก็บไว้แล้วก็เอาไว้ถ้าไปยำอีกก็ได้เด้อค่ะ เอาไปกินกับพริกเกลือเนาะค่ะ เพราะว่าบักต้องของเพ็ญก็มีรสชาติที่ ออก เค็มๆน้อยๆนะคะ แต่สิบ่เค็มหลายค่ะ อันนี้เฮาก็เก็บไว้ถ้าเอาไปเฮ็ดกินนานอีกได้หลากหลายเมนูเนาะค่ะสิเอาไปยำสิเอาไปตำใส่อีปูหน่อยก็แซ่บๆเด้อจ้า ตอนนี้เพิ่นเอาบักตองไปล้างน้ำแล้วเนาะจ้า หลังจากนี้เฮาก็สิมาเอาเปลือกบักตองออกเลยค่ะ ค่ะสังเกตเบิ่งผิวของบักตองเนาะค่ะก็สิมีสีขาวอยู่คือเก่าเนาะค่ะ ส่วนใดที่ซ้ำเนาะค่ะก็คือเขาตกลงจากต้นแล้วเฮาเอามาดองก็สิมีความซ้ำแล้วก็สิออกมีสีน้ำตาลเด้อจ้าแต่หน่วยนี้เนาะค่ะเพิ่นสิปาดให้เบิ่งเนาะค่ะหน่วยนี้คือเขาบ่มีความซ้ำเขาก็สิผิวเขาก็สิขาวๆแบบนี้ค่ะ จ้าเฮาเอาเปลือกออกก่อนเด้อจ้า การแช่อิ่มเนาะจ้าก็แช่แค่มื้อเดียวพอเด้อค่ะ ค่ะ พอปอกเสร็จแล้วเนื้อของเขาก็สิมีความขาวแล้วก็เป็นตาแซ่บแม่นบ่จ้า อันนี้ก็คือการดองน้ำเกลือซื่อๆ เนาะค่ะ มื้อนี้ค่ะ เพ็ญสิเอามาแปรรูปอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ พอเฮาหั่นเปลือกเสร็จเรียบร้อยแล้วแบบนี้เนาะจ้า เพ็ญก็สิเอามาปาดแบบนี้เนาะค่ะ เพื่อให้น้ำตาลของเขาซึมเข้าไปในเนื้อให้ได้เร็วๆ เนาะค่ะ ปาดให้เป็นซีกๆ แบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็สิได้ลักษณะนี้เนาะค่ะ ค่ะ สังเกตเบิ่งว่าบักต้องดองของเพ็ญเนาะค่ะ การดองน้ำเกลือ 14 มื้อเนาะค่ะ ผิวของเขากะสิบ่มีสีดำเลยเด้อค่ะ สิบ่ดำก็ยังสิมีสีขาวคือเก่าค่ะ ก็มีสีที่สวยงามเนาะค่ะ รสชาติก็ยังแซ่บอีกเด้อจ้า ค่ะ หลังจากนี้เพ็ญก็สิเอามาใส่น้ำตาลเนาะค่ะ ค่ะ เฮาก็โรยน้ำตาลเลยจ้า น้ำตาลเนาะค่ะ บักต้องสี่หน่วยเนี่ยค่ะ เพ็ญสิใส่น้ำตาล 100 กรัมค่ะ การใส่น้ำตาลก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละท่านได้เลยเด้อจ้า หลังจากที่โรยน้ำตาลเสร็จแล้วเนาะค่ะ เพ็ญกะสิปิดฝากระปุกเอาไปเข้าตู้เย็นไว้เลยเด้อจ้า ค่ะ เดี๋ยวหลังจากนี้ค่อยมาเบิ่งเนาะค่ะ ว่าเขาสิออกมาเป็นแบบใด รสชาติเป็นแบบใดเนาะจ้า ตอนนี้บักต้องแช่อิ่มของเพ็ญกะครบหนึ่งคืนแล้วเนาะจ้า เอาออกมาจากตู้เย็นจ้า เดี๋ยวมาเบิ่งเลยค่ะว่าเขาสิมีลักษณะหน้าตาเป็นแบบใดเนาะจ้า ค่ะ น้ำตาลกะสิละลายดีแล้วเนาะจ้า อันนี้ก็คือกินได้เลยเด้อจ้า รสชาติกะสิมีความหวานๆ แล้วกะรสเค็มน้อยๆ ตัดน้อยๆ เด้อค่ะ กะรวมๆ แล้วกะแซ่บดีเนาะจ้า ค่ะ เดี๋ยวเพ็ญสิซิมเบิ่งเนาะค่ะ ว่ารสชาติของเขาเป็นแบบใดเนาะค่ะ สิมีความหวาน หวานแล้วก็กลมกล่อมหวานแบบมีรสเค็มติดนิดๆ เนาะค่ะ แซ่บๆ เลยจ้า ไปลองเฮ็ดคือเพ็ญได้เลยเด้อจ้าเด้อ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เพ็ญแหน่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ